สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำรูปแบบการต่อลงดินของตู้ประธานชุดเดียวจ่ายไฟให้อาคาร2หลังหรือมากกว่าโดยจะขออ้างอิงจากข้อกำหนดจากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยฉบับพุทธศักราช 2564 ให้กับเพื่อนๆครับ ตู้ MDB นะครับก็คือตู้เมนประธานซึ่งจะเป็นตู้ไฟฟ้าหลักที่รับไฟมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าหรือมิเตอร์ไฟฟ้าแรงต่ำจากการไฟฟ้านะครับกรณีที่รับไฟมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าในด้านแรงต่ำนะครับสายลาย1ลาย2และลาย3เราก็จะเดินสายเมนมายังเมนเบรกเกอร์ภายในตู้ MDB ครับ และสาย neutral จากหม้อแปลงไฟฟ้านะครับก็จะเดินสายมายัง neutral bar และเชื่อมต่อด้วยสายต่อฝากหลักมายัง ground bar เพื่อเชื่อมต่อกับสายต่อหลักดินไปยังแท่งหลักดินครับ สำหรับมิเตอร์ไฟฟ้าแรงต่ำ3เฟสนะครับรูปแบบการเดินสายก็จะเหมือนกันนะครับซึ่งสายต่อฝากหลักนะครับระหว่าง neutral bar และ ground bar จะติดตั้งเพียงจุดเดียวที่ตู้เมนประธานครับ กรณีที่เพื่อนๆต้องการจ่ายไฟจากแผงเมนประธานไฟฟ้าหลักไปยังแผงไฟฟ้าย่อยที่ติดตั้งอยู่อีกอาคารหนึ่งข้อกำหนดการต่อลงดินตามมาตรฐานใหม่นั้นจะมีข้อกำหนดอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท ProWork Detail จำกัดผู้สนับสนุนที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเราที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจตู้ Consumer Unit นะครับพร้อมเบรกเกอร์กันไฟรั่ว Type B ไปติดตั้งกับเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV ที่บ้านและเพื่อนๆที่สนใจให้ทางช่องนะครับบริการออกแบบและจัดตู้ไฟฟ้าตามความต้องการในการใช้งานเพื่อนๆก็สามารถติดต่อเราได้ผ่านที่ช่องทาง LINE @TheKopEngineer ครับ กรณีที่เพื่อนๆต้องการจ่ายไฟจากแผงเมนประธานนะครับไปยังแผงไฟฟ้าย่อยที่ติดตั้งอยู่อีกอาคารหนึ่งการเดินสายป้อนนะครับสายเฟสแล้วก็จะเดินสายลาย1ลาย2และลาย3จากเบรกเกอร์ย่อยในแผงเมนประธานไปยังเมนเบรกเกอร์ของแผงไฟฟ้าย่อยครับ และเดินสาย neutral นะครับจาก neutral bar ในแผงเมนประธานไปยัง neutral bar ในแผงไฟฟ้าย่อยครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าฉบับพุทธศักราช 2564 ในบทที่ 4 การต่อลงดิน ในหน้าที่ 4-2 ข้อที่ 4.4 การต่อลงดินของอาคารที่รับไฟจากสายป้อน ข้อย่อยที่ 4.4.1 เรื่องหลักดิน ก็จะกำหนดไว้ว่าอาคารที่รับไฟนั้นนะครับจะต้องจัดทำหลักดินและสายต่อหลักดินครับ นั่นก็หมายความว่าอาคารหลังที่2นะครับจะต้องบังคับทำหลักดินขึ้นมาใหม่ครับโดยเดินสายต่อหลักดินนะครับจาก ground bar ในแผงไฟฟ้าย่อยไปยังแท่งหลักดินครับ และในข้อกำหนดที่ 4.4.2.1 นะครับเมื่อรับไฟจากสายป้อน ต้องมีการเดินสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าไปกับสายป้อน นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเดินสายลายสาย neutral และสาย ground จากแผงเมนประธานหลักไปยังแผงไฟฟ้าย่อยครับ โดยขนาดสายกราวด์เส้นนี้นะครับให้อ้างอิงขนาดสายตามตารางที่ 4-2 ครับ ส่วนสาย neutral ที่เดินมายังแผงไฟฟ้าย่อยนะครับห้ามต่อถึงกันกับสาย ground และห้ามต่อสาย neutral นี้นะครับเข้ากับสายต่อหลักดินอีกครับ หากเพื่อนๆมีอาคารที่ติดตั้งแผงไฟฟ้าย่อยมากกว่า 2 อาคารนะครับข้อกำหนดการต่อลงดินของสายป้อนที่รับไฟก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือเพื่อนๆเดินสายเฟสสาย neutral และสาย ground จากแผงเมนประธานไฟฟ้าหลักไปยังแผงไฟฟ้าย่อยครับ โดยที่แผงไฟฟ้าย่อยนะครับสาย neutral จะไม่ถูกเชื่อมต่อกับสาย ground อีกและที่แผงไฟฟ้าย่อยแต่ละอาคารนั้นนะครับจะต้องจัดทำแท่งหลักดินและเดินสายต่อหลักดินนะครับจาก ground bar ที่แผงไฟฟ้าย่อยไปยังแท่งหลักดินนั้นครับ ในการติดตั้งสายป้อนนะครับให้กับแผงไฟฟ้าย่อยที่อยู่แต่ละอาคารนั้นเพื่อนๆจะต้องเลือกรูปแบบการติดตั้งที่จะต้องป้องกันไม่ให้สาย neutral หลุดหรือขาดครับ โดยส่วนใหญ่ที่แผงไฟฟ้าย่อยที่รับไฟฟ้าในระบบ 3 เฟสมาจากแผงเมนประธานหลักนะครับก็มักจะมีโหลดที่ใช้ไฟฟ้าในระบบ 1 เฟสติดตั้งอยู่ภายในอาคารนั้นครับเช่นโหลดแสงสว่างโหลดเต้ารับโหลดเครื่องปรับอากาศเป็นต้นครับ ซึ่งในสภาวะปกตินะครับถ้าเราวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสเราก็จะวัดแรงดันไฟฟ้าได้ประมาณ 380-400 โวลต์ครับแต่ถ้าเราวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างสายเฟสเทียบกับสาย neutral นะครับเราก็จะวัดแรงดันได้ 220-240 โวลต์โดยประมาณครับ หากเกิดอุบัติเหตุนะครับที่ทำให้สาย neutral ของสายป้อนที่มาจ่ายให้แผงไฟฟ้าย่อยนี้ขาดหรือหลุดนะครับก็จะส่งผลทำให้สาย neutral ภายในอาคารนี้มีไฟครับและจะส่งผลกับโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้า 1 เฟสนะครับซึ่งจะไม่สามารถทนแรงดันที่ไม่ใช่ 220 โวลต์ได้ครับ ดังนั้นนะครับในการติดตั้งสายป้อนให้อาคารที่รับไฟฟ้าในระบบ3เฟส4สาย เพื่อนๆจะต้องเลือกรูปแบบในการติดตั้งที่มีความปลอดภัยและเหมาะสมกับงานของเพื่อนๆครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการทำงานของเพื่อนๆได้นะครับ หากรายละเอียดในคลิปนี้ไม่สมบูรณ์ตรงจุดไหนนะครับ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากบริษัท ProWork Retail จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง ProWork นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ProWork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
The fields of
บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.